วันที่ 14 กุมภาพันธ์ประธานาธิบดีทรัมป์เริ่มดำเนินการ 2 อย่างคือ 1. ลดจำนวนพนักงานสถานทูตทั่วโลก และ 2. ปรับโครงสร้างการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศ จะมีการปรับเปลี่ยนข้อกำหนดในคู่มือกิจการต่างประเทศ หรือที่รู้จักกันว่า Foreign Affairs Manual หรือ FAM FAM นั้นเป็นคู่มือที่เป็นเอกสารที่ระบุนโยบายและขั้นตอนการปฏิบัติงานของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา และภารกิจต่างๆ ทางการทูตทั่วโลก เช่น การพิจารณาใบสมัครวีซ่า งานบริการกงสุลงานบริหารงานต่างๆ ของกระทรวงการต่างประเทศ นั่นหมายความว่านับจากนี้ไปอีก 4 ปีข้างหน้า ตราบใดที่คำสั่งผู้บริหารนี้ยังมีผลบังคับใช้อยู่ ขั้นตอนการขอวีซ่าสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆ ก็จะมีความเข้มงวด แล้วก็อาจจะมีระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าชั่วคราวหรือวีซ่าถาวรก็ตาม ผู้สมัครที่จะสมัครวีซ่าก็ควรจะเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน และเตรียมระยะเวลาไว้ด้วยเพื่อที่จะวางแผนการเดินทางให้มันสอดคล้องกัน